สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเดวิดเบ็คแฮมมาฝากกันครับ หากเอ่ยชื่อของเดวิดเบ็คแฮมคงไม่มีแฟนบอลคนไหนไม่รู้จักเขาคนนี้ แม้ว่าอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ จะแขวนสตั๊ดไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม โดยมีปารีสแซงต์แชร์กแมง มหาอำนาจแห่งลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นสโมสรสุดท้ายในชีวิตการค้าแข่ง แต่เดวิดเบ็คแฮมก็ยังเป็นชื่อที่ไม่เคยหายไปจากหน้าสื่อ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง แฟชั่น รวมถึงวงการฟุตบอล วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของเขากันครับ เดวิดโรเบิร์ตโจเซฟเบ็คแฮม เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เลตันสโตนกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และอย่างที่ทราบกันดี เบ็คแฮมได้เซ็นสัญญาเยาวชนกับสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในวันที่ แปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ร่วมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพรุ่นเยาวชน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก่อนที่จะเป็นที่มาของ class of 92 ที่เลื่องชื่อ นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์มาครองอีกมากมาย และได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในทีมชุดใหญ่ เบ็คแฮมแจ้งเกิดอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เขายังมีทักษะการเปิดบอลและการยิงฟรีคิกที่แม่นยำ จึงทำให้เขากลายเป็นตัวหลักภายใต้การทำทีมของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่ตลอดหลายฤดูกาล เดวิด เบ็คแฮม ติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ประเทศฝรั่งเศส แต่ต้องกลับมาพร้อมข่าวร้าย เขาถูกใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมนั้น และหลายคนมองว่าเขาคือต้นเหตุที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษร่วงตกรอบจากการดวลจุดโทษนั่นเอง ขณะที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือปีที่เขาเรียกว่ามันเป็นปีทองของตัวเอง เพราะนอกจากจะพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์ ทั้งแชมป์ลีก แชมป์ เอฟ เอ คัพ และแชมป์ยุโรปแล้ว เขายังได้แต่งงานกับแฟนสาวอย่างวิกตอเรีย และได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกที่ชื่อบรุกลินในปีดังกล่าวอีกด้วย แม้ชีวิตในทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเขาจะดูสวยหรู รวมถึงการก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมสิงโตคำรามอังกฤษ แต่เทพบุตรอย่างเดวิดเบ็คแฮมก็มีช่วงร้ายๆให้ต้องก้าวผ่านเช่นเดียวกัน ทั้งอาการบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกก่อนศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง รวมถึงเหตุการณ์ที่เขาต้องทะเลาะและแตกหักกับพ่อคนที่สองอย่างเซอร์อเล็ก จนทำให้หนุ่มเบคต้องตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในเวลาต่อมา หลังจากนั้น เบ็คแฮม ก็ได้ย้ายไปเล่นให้อีกหลายทีม ทั้ง แอล เอ Galaxy ในปี สองพันเจ็ด เอ ซี มิลานในปี สองพันสิบ ก่อนจะแขวนสตั๊ดกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี สองพันสิบสาม ชีวิตในการเป็นนักฟุตบอล ไม่มีใครสงสัยในเรื่องฝีเท้าของเขา แม้หลายคนจะบอกว่า เดวิด เบ็คแฮม ไม่ใช่นักฟุตบอลที่มีทักษะอันเป็นเลิศเมื่อเทียบกับหลายๆคน แต่จุดเด่นของเขาคือความพยายาม เพราะไม่ว่าเบ็คแฮมจะเจอกับเรื่องยากลำบากสักแค่ไหนในชีวิต แต่ที่สุดแล้วเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เสมอ จนทุกคนยอมรับในตัวเขาไปด้วย และหลังจากที่แขวนสตั๊ด เขายังคงอยู่ในวงการฟุตบอล ทั้งการเป็นทูต และเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆ นอกจากนี้ เบ็คแฮมยังมีบารมีและ connection อีกมากมาย วันนี้แม้เขาจะเป็นถึงเจ้าของทีมฟุตบอลอินเตอร์ ไมอามีในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐ มีทรัพย์สินจากการเป็น brand ambassador อีกมากมาย มีบริษัทที่เขาดูแล และมีมูลค่าทางการตลาดกว่า สามร้อยสามสิบเก้า ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท รวมถึงเป็นพ่อที่ดี และมีครอบครัวอันแสนอบอุ่นกับลูกๆทั้งสี่คนแล้ว เขายังเปิดใจว่าสิ่งเหล่านี้มันคือความสุข และเป็นของขวัญอันแสนพิเศษจากพระเจ้า แต่ถ้าหากย้อนเวลากลับไป ของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาในวัยเด็กก็คือ การได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในวัย สิบสี่ ปี ทีมที่เขาได้ลงเล่นไปกว่า สองร้อยหกสิบสี่ นัด ทำไปได้ หกสิบสี่ ประตู และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง หก สมัย มันคือ แปด ปีที่แสนมีความสุข เพราะมันทำให้เขากลายเป็นเขาในทุกวันนี้ และตัวเขาเองก็จะไม่มีวันลืมของขวัญที่ดีที่สุดสิ่งนี้แน่นอน แล้วของขวัญที่ดีที่สุดของคุณล่ะ คืออะไร?